นี่เป็นภาพที่เศร้าใจที่สุด สิงโตตัวน้อยกำลังพยายามใช้ขาหน้า ลากขาหลังที่ไม่สามารถใช้การได้พยุงตัวไปข้างหน้า แม้ว่าจะเจ็บปวดเพียงใด แต่ชีวิตน้อยๆตัวนี้ยังคงเข้มแข็ง และไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา เดินกระเพลกๆพยายามตามฝูงสิงโตให้ทัน สิงโตน้อยจูเนียร์และเรื่องราวชีวิตการต่อสู้กับธรรมชาติ อยู่ในอุทยานแห่งชาติแทนซาเนีย แม่น้ำแห้งแล้งมาหลายเดือน ทำให้สัตว์ที่กินพืชต้องอพยพ รวมทั้งสิงโตด้วย ฝูงสิงโตมายาเพิ่งล่าเหยื่อได้ สิงโตหิวโหยแย่งเหยื่อกันกัดกิน เหยื่อตัวเล็กถูกพวกมันแย่งกินทั้งหมด ฝูงสิงโตมีตัวเมีย7ตัวพร้อมกับลูกอีก13ตัว มันไม่ง่ายเลยที่จะอยู่รอดในภัยแล้ง นอกจากเหยื่อลดน้อยลง พระเจ้าก็ไม่ประทานฝนลงมา ภายใต้ดวงอาทิตย์อันแรงกล้า สิงโตตัวเมียหมดแรง นอนอยู่ในแม่น้ำที่แห้งเหือด พวกมันลังเลที่จะออกเดินทางไปไล่ล่าเหยื่อ สิงโตตัวน้อยอยู่รอบๆแม่ ไม่ได้กินอาหารมาเป็นเวลา4วันแล้ว แม่เข้าไปเลียก็ไม่ทำให้ความหิวโหยลดน้อยลง สิงโตต้องตามให้ทันสัตว์ที่กินพืช แต่สำหรับน้องเล็กจูเนียร์เกรงว่าเส้นทางนี้จะยากลำบากเกินไป เมื่อฝูงสิงโตออกเดินทาง สิงโตน้อยมักเจอปัญหาในการตามสิงโตที่โตเต็มวัยแล้ว เมื่อฝูงสิงโตอยู่ในภาวะที่เลือกยาก ฝูงควายขนาดใหญ่ปรากฏตัวขึ้น ทำให้ฝูงสิงโตมีความหวัง เสียงฝูงควายเหมือนกำลังเรียกพวกมันให้เข้าไปกิน บีบให้สิงโตตามเนื้อพวกนั้นไปให้ทัน เส้นทางนี้ลำบากมาก ทำให้สิงโตต้องฉกซากศพจากสุนัขจิ้งจอกและแร้ง เพื่อความอยู่รอดแม้แต่เนื้อเน่าก็ต้องกิน ให้พอมีแรงบ้างเล็กน้อย ในคืนที่มืดมิดสิงโตบุกเข้าไปโจมตีฝูงควาย ฝูงควายแอฟริกาเป็นเหยื่อที่อันตราย การโจมตีฝูงควายที่มากกว่า200ตัวเท่ากับฆ่าตัวตาย แต่สิงโตพบควายที่อยู่เพียงตัวเดียว สิงโตตัวเมียเสี่ยงชีวิตใช้กรงเล็บแทงเข้าที่หนังของควาย เหมือนมันกำลังมีหวังในการอยู่รอด พี่น้องสิงโตรีบกระโดดทับหลังควายและล็อกคอมัน เสร็จสิ้นงานเต้นรำใต้แสงจันทร์ เนื้อก้อนนี้ช่วยชีวิตในยามวิกฤต ทำให้สิงโตได้ลิ้มรสชาติของความหวัง เมื่อเคยได้กินเนื้อควายแล้วยากที่จะลืมรสชาติ แต่คราวหน้าพวกมันมีราคาที่ต้องจ่าย ศึกแห่งศตวรรษระหว่างสิงโตกับควายแอฟริกา สิงโตตัวเมีย7ตัวโจมตีฝูงควาย200ตัว ชั่วขณะหนึ่งฝุ่นคลุกคลุ้งในอากาศ ฝูงสิงโตโชคดีจับควายตัวหนึ่งได้ นักล่าผู้ใจร้อนกอดก้นควายแล้วกัด แม้ว่าควายจะสามัคคีกันมากแค่ไหน นำฝูงกลับมาโจมตีได้อีกครั้ง แต่ตอนนี้สิงโตจับควายได้สำเร็จแล้ว สิงโตได้กินมื้อหนักอีกแล้ว แต่ราคาที่จ่ายไปเพียงเล็กน้อย สิงโตตัวเมียตัวหนึ่งถูกเขาแทงที่ขาหน้าได้รับบาดเจ็บ ถ้าแผลไม่ติดเชื้อไม่กี่วันก็ฟื้นตัวได้ แต่ไม่ใช่กับจูเนียร์ มันประสบกับความพ่ายแพ้ครั้งใหญ่ เพราะหลงเข้าไปในเขตฝูงควายแอฟริกา ถูกฝูงควายที่ตื่นตระหนกเตะหลังหัก สูญเสียขาคู่หลังไปตลอดกาล ใช้ได้แต่ส่วนหน้าของร่างกายเท่านั้น ขาหลังที่พิการทำให้เหลือแค่ขาหน้าที่ใช้งานได้ ในธรรมชาติที่โหดร้าย อาการบาดเจ็บสาหัสเท่ากับความตาย ถึงแม้ว่าตอนนี้มันยังไม่ตาย ไม่ช้าก็เร็วมันจะถูกสิงโตทอดทิ้ง จูเนียร์คลานเข้าไปหาพี่ชายและแม่ แต่ครอบครัวก็ช่วยไม่ได้ จูเนียร์คงไม่รอดแล้ว ฝูงสิงโตออกเดินทางอีกครั้ง พวกมันรอสิงโตน้อยไม่ไหว เพื่อความอยู่รอดต้องตามเหยื่อให้ทัน จูเนียร์เข้มแข็ง พยายามพยุงตัวคลานอย่างหนักตามให้ทันฝูงสิงโต แม้ว่าโอกาสรอดจะเหลือน้อย แม่สิงโตได้ทิ้งมันไปแล้ว พาพี่ชายมุ่งหน้าไปก่อน จูเนียร์ทำอะไรไม่ถูก เพราะพื้นที่ที่เคยเล่นเมื่อวาน ตอนนี้กลายเป็นภูเขาเล็กๆ ไม่สามารถผ่านได้ มันรีบคำรามร้องหาแม่ เสียงมันน่าสงสารจับใจ น่าแปลก พี่ชายหันกลับมาอยากช่วยน้อง แม้ว่ามันจะช่วยไม่ได้ แต่มันทำให้จูเนียร์มีแรงฮึดสู้ขึ้นมาอีกครั้ง มันทนความเจ็บปวดและดิ้นรนปีนป่ายขึ้นไป แม้ว่ามันจะลื่นลงมา แต่ในสายตามันเต็มไปด้วยความพยายามและความดื้อรั้น ความมุ่งมั่นอันทรงพลังนี้ทำให้สิงโตน้อยเจอกับทางลัด และได้กลับมาเดินข้างๆแม่ จูเนียร์จะอดทนได้นานแค่ไหน แม่สิงโตช่วยลูกไม่ได้ แต่สุดท้ายชีวิตมันถูกลิขิตมาให้จบแบบเศร้า แม่มองดูสิงโตน้อยเดินกะเผลกอยากคาบมันขึ้นมาเหมือนตอนเด็กๆ แต่ตอนนี้มันหนักเกินไป จูเนียร์ต้องพึ่งตัวเอง ตามให้ทันฝูงสิงโต หรือเลือกอยู่นิ่งๆ และตายไป ฝูงสิงโตยังคงดูแลจูเนียร์แบ่งที่ให้มันกินเหยื่อ แต่มันต้องแสดงความเข้มแข็งให้มากพอ เมื่อกลายเป็นภาระของกลุ่ม ฝูงจะทิ้งมันโดยไม่ลังเล การคัดสรรโดยธรรมชาติ ผู้ที่เหมาะสมที่สุดเท่านั้นถึงจะอยู่รอด นี่คือกฎธรรมชาติที่โหดร้าย ภัยแล้งยังดำเนินต่อไป แม้ว่าฝนจะตกลงมาบ้าง แต่มันแห้งเหือดไปอย่างเร็ว ซึ่งหมายความว่าการอพยพของสัตว์จะดำเนินต่อไป การที่ทุ่งหญ้าหายไปทำให้นักล่าไม่มีที่ซ่อน สิงโตต้องตกอยู่ในวิกฤตอาหารอีกครั้ง จูเนียร์ที่อ่อนแอมันยิ่งลำบากมากขึ้น ร่างกายของมันแย่ลง เดินทางทุกครั้งต้องใช้แรงทั้งหมด ความเหน็ดเหนื่อยและความหิวโหย จะดับไฟสุดท้ายของชีวิต ขั้นดินเตี้ยๆจากแม่น้ำแห้ง มันยังปีนขึ้นไปอย่างยากลำบาก นี่คือความจริงที่โหดร้าย ในที่สุดชีวิตของจูเนียร์ก็มาถึงจุดจบ ปฏิสัมพันธ์ครั้งสุดท้ายระหว่างแม่กับลูก เหมือนจะกล่าวคำอำลา ในที่สุดฝูงสิงโตก็หายไป เหลือเพียงจูเนียร์ที่น่าสงสาร รอยลากยาวๆแบบนี้ เป็นหลักฐานชิ้นสุดท้ายของการมีอยู่ของมัน ฝูงสิงโตมารวมกันในที่ร่ม เห็นฝูงม้าลาย พวกมันกำลังเผชิญหน้ากับการทดสอบ ในการเอาตัวรอดรอบใหม่ แต่ไร้เงาของจูเนียร์ในฝูงสิงโตอีกต่อไป สิงโตตัวมีกำลังออกไล่ล่า ด้อมด้อมมองมองใกล้ๆฝูงม้าลาย การต่อสู้ใกล้เข้ามาแล้ว ฝุ่นคลุกคลุ้ง สิงโตจับม้าลายในความโกลาหล พวกมันยึดความหวังในการอยู่รอด ในที่สุดครึ่งปีแห่งความทุกข์ยากจบลง ฟ้าร้องและฟ้าผ่า น้ำฝนที่หายไปนานได้ตกลงมาในทุ่งหญ้า สิงโตเพลิดเพลินกับงานฉลองม้าลายท่ามกลางสายฝน พวกมันรวมกันเป็นหนึ่ง อยู่รอดในวันที่ยากลำบากที่สุด ในที่สุดก็ไม่ต้องกังวลกับการอยู่รอดอีกต่อไป ฝนตกมาทั้งอาทิตย์ ทำให้แม่น้ำในรัวหากลับมามีชีวิตอีกครั้ง สองฝั่งแม่น้ำเขียวขจีไปด้วยทุ่งหญ้า ทุกสิ่งมีชีวิตชีวา เป็นครั้งแรกที่สิงโตน้อยได้นอนบนพื้นหญ้าสีเขียวขจี เล่นท่ามกลางสายน้ำและดอกไม้ มีเพียงจูเนียร์เท่านั้นที่ไม่ได้เห็นวิวที่สวยงามนี้ ชีวิตของมันก็เหมือนกับรอยตื้นๆในฤดูร้อนตลอดกาล ธรรมชาติที่โหดร้ายกำหนดให้ผู้แข็งแกร่งเท่านั้นที่รอด หลายร้อยล้านปีไม่เปลี่ยนแปลง ถึงแม้จะอ่อนแอที่สุด ก็ย่อมมีสิทธิเสรีภาพในการต่อสู้กับโชคชะตา นี่แหละวิถีแห่งชีวิต